ปาริดาทำแหนมซี่โครงหมูนะ ตอนที่หมักเครื่องอ่ะ ปาริดาก็จะตำไปเลยอีกหน่อยก็จะใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ตำลงไป มันจะได้เข้ากันที่สุด คลุกเสร็จแล้วใส่ถุงพลาสติกสองชั้นเลยนะคะ เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องสองวันก็เปรี้ยวกินได้แล้ว สูตรนี้ไม่ได้ต้องไม่ต้องชิมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกสูตรอีกทีนะคะ วันนี้เมนูคือจะทอดแหนมซี่โครงหมู มาค่ะเพื่อนๆ มาดูการทอดแหนมซี่โครงหมูนะ เราต้องเพลิดเพลินทุกขั้นตอน ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มีคนทำกับข้าวให้เรากิน ใช่ไหมคนทอดไม่เพลินเนี่ย อืม ก็ เดี๋ยวเขาไม่ทำให้เรากิน อ่ะนิดหนึ่งนะปริดาให้เทคนิคคือ แหนมเนี่ยมันก็จะมีพวกข้าวพวกอะไรใช่เปล่าเราก็แยกออกนะ เอาข้าวออกแล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นหมูเนี่ย มาทอด อืม ถ้าเอาข้าวลงทอดด้วยนี่มันจะจะติดก้นหม้อ อืม ส่วนข้าวเนี่ยเราจะทอดทีหลังก็ได้อ่าฮะ นะ ควรจะทอดแยก เอาเอาหมูออกมาก่อน ทอดหมูก่อน ทอดหมูก่อน นะ อย่าไปทอดรวมตั้งแต่แรก เดี๋ยวมันติดหม้อติดกระทะอือฮะ นะเอาก็ให้เทคนิคกันเล็กๆน้อยๆอยากกินของอร่อยเราก็ต้องเอ่อรู้บ้าง ไม่ใช่ว่าโอ้โหทำมาเสร็จแล้วแบบ เละตุ้มเป๊ะ เออ ทอดแล้วหน้าตาเป็นยังไง อ้าว มา <laughs> อุ๊บ
ถึงจะมีไม่เยอะแต่ก็จะเราก็จะกินข้าวเยอะเราก็จะอิ่มนะของอร่อยอ่ะนิดเดียวพอกินนิดเดียวก็พอขอให้มันถูกใจนะการหมักเนี่ยจากที่แบบว่ามือหมูหมูครึ่งกิโลนะเกลือสามช้อนชาน้ำตาลหนึ่งช้อนชาผงชูรสเนี่ยเขาบอกว่าสองแต่ไปใส่ช้อนเดียวช้อนชาเดียวก็อร่อยอยู่แล้วกระเทียมสับสามช้อนกระเทียมตำหยาบเนาะสามช้อนโต๊ะข้าวเหนียวร้อยกรัมข้าวเหนียวหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าประมาณปาริดาว่ามันประมาณปั้นปั้นใหญ่ๆหน่อยอ่ะเออประมาณปั้นหนึ่งปั้นใหญ่ๆหน่อยเออปาริดาบอกครบยังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดดูนะว่าบอกครบหรือยังสูตรนี้เป๊ะนะเคยทำแล้ว
ผักกินกับแหนมเรานะ เพื่อนๆอยากได้อะไรเพิ่มบอกมา แอบชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งค่ะ รสชาติเป๊ะเลย แหนมซี่โครงหมูเราสูตรตามที่บอก อืม เดี๋ยวตอนกินถ้าไม่ลืมจะบอกซ้ำอีกทีเป๊ปซี่ เอส เกรปเบอรี่ เราจะกินทั้งกับ ข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ เอาใจเพื่อนทุกกลุ่ม <laughs> ปาริดาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือกินกินข้าวสวยอะค่ะ นะ แต่ข้าวข้าวเหนียวก็ก็ก็ชอบนะ ชอบมากขึ้นชอบมากขึ้น อืม มาค่ะเพื่อนๆลุยกันเลย ลุยกันเลย ลุยกันเลย อันไหนก่อนดี นี่แหละเนาะ พระเอกของเรา อืม ถ้าใครชอบอาหารแนวนี้นะ ก็อร่อยสุดๆไปเลย นะ แต่มัน มันมันแพงอยู่นะซี่โครงหมูเนาะ นี่ นี่ เอ้ย อืม เราต้องกินแบบนี้ นี่ ปาริดาเป็นคนที่แบบ ถนอม ฟันอะไรพวกนี้มาก จะจะไม่ค่อยแทะอะไรง่ายๆอืม แล้ว ใช้มีดแทะแทน อืม ค่าทำฟันอ่ะมันแพงเนาะ แล้วฟันแท้เราอ่ะ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเรา ถนอมมันไว้ เราก็ไม่ควรเอาไปแทะกับทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> แนะนำกันไว้ก่อนเนาะ อย่าลืมว่า อะไรก็สู้ฟันแท้ไม่ได้นะคะ เอาแกะไว้ก่อนเลยก็ได้อะ แกะไปก่อน โอ้โห ปึ๊บ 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 เอาเอาเอาทั้งหอมทั้งกระเทียมเอา ขิงเอา โอ้ย อะไรอีกพริก อืม คำนี้เผื่อเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเหนียวเผื่อ อืม อืม รู้สึกมีบุญ จะทอดแหนมแต่ละทีไม่ต้องขออนุญาตใคร แล้วก็ไม่มีใครว่า เพราะว่าที่นี่มันเป็น ไม่หรูเนาะ อืมอืมไม่หรูเราก็ ทอดระบงระเบียงของเราได้เลย แต่ถ้าไปอยู่คอนโดหรูๆโอ้ย อาจจะมีการต่อว่ากันนะ ถ้าทอดปลาเค็มอะเนาะ ทอดปลาเค็มทอดแหนมอะไรพวกเนี้ย อืม ก็อาจจะมีการต่อว่ากัน อืม อยู่ที่ไม่หรูเนี่ย เราจะกินปลาร้ากิน แหนม ไม่มีใครมาว่าเรา ไปด่ากินได้ทุกอย่าง เพียงแต่อย่าไปทำเสียงดังให้ชาวบ้านเขา นะ นี่เตรียมคำข้าวคำข้าว เพิบ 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 โอ้ยนี่ ปาโถ แต่ละคำไหม แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน อืม ก็เตรียมคำต่อไป เพื่อนอาจจะได้คำใหญ่ๆ เพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเขาไม่เอา ของแหนมได้ไหมอ่ะ ขอเป็น หมูล้วนๆ โอเคเนี่ยจัดให้จัดให้คนไม่ชอบกินผัก อืม ในระหว่างที่เคี้ยว เราก็แงะไปเรื่อยๆ ฮะ โอ้โหตรงนี้มีกระดูกอ่อนด้วยเว้ย มีกระดูกอ่อนด้วย โอ้โหกินกับอะไรดี ข้าวสวยปะ อืม ได้น้อยอ่ะ แต่ไปดาก็ทำแบบ แหนมธรรมดาด้วยไม่ เพราะว่าตอนนี้ ชอบและสูตรเนี้ย สูตรเนี้ย ชอบสูตรนี้ละ อร่อยเป๊ะเวอร์ นะ บอกอีกทีดีกว่าเนาะบอกเพื่อนๆอีกทีดีกว่าเว้ยตายกระเทียมใส่แล้ว อ่ะหมู หมูเนื้อหนัง ครึ่งกิโล หมูเนื้อหนังครึ่งกิโล เกลือสามช้อนชา ผงชูรส หนึ่งถึงสองช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา กระเทียมตำหยาบ สามช้อนโต๊ะ อะไรอีกอะ ข้าวเหนียว ร้อยกรัมขีดหนึ่งหรือว่าหนึ่งกำปั้นใหญ่ๆ นั่นแหละ นวดให้เข้ากัน ให้ดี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 ใส่ถุงแล้ววางไว้สองวันก็เปรี้ยวพอดีอืมแต่อันนี้ ไปจะวางไว้สองวันแล้วก็หนึ่งคืนเท่านั้นนะเพราะอากาศร้อนมากเอาเข้าตู้เย็นเลยอืมนะ อร่อยมากๆตอนทำไม่ต้องชิมเลยไม่ต้องชิม อืม เตรียมคำต่อไปให้เพื่อนๆ อืม ไม่ใส่ผักไม่ใส่ผักใครอยากใส่ใส่ที่หลังคำใหญ่ไปไหมเนี่ยอ๋อ โอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บจริงแซ่บจังแซ่บมากแซ่บไหม อ่ะเพื่อนบางคนอยากกินกล้วยอีกอ้าวเราก็ต้องให้ดูเนาะอันนี้น่าจะสุกกำลังดี กล้วยหอมทองไทย อืม สุกกำลังดี ให้ปาลิดาลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อ เดี๋ยวปาลิดากินต่อ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.